ฝันของพี่ก็คือดีเจภูมิเป็นเจ้าของควยที่ใหญ่สุดในประเทศไทย ฝากด้วยนะครับพี่วุฒิครับเราสามคนจะเป็นเจ้าของควยที่ใหญ่สุดในประเทศไทย
มองดูไปก็ มีความสุข
มีความสุขครับปกติดูควยไม่ค่อยมีความสุขนะครับ
ครับ
ซื้อควายมาทั้งหมด6ตัวนะครับแต่ว่าตัวเมีย3ตัวท้องแล้วก็เพิ่งจะมีลูก ควายตัวนึงออกมาตอนนี้เลยมี7ตัวไหนตัวไหนเอ่ยเรายิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ท่านประธานโคตรมีความสุขเลยครับ โอ้โห
สวัสดีครับสุภูสุขคนวันนี้เราได้ซื้อควายมาลงที่ไร่จิตภักดีเลยนะครับทุกคนก็ซื้อมาทั้งหมด6ตัวอุ้ยเรานี่ไปแล้วนำทางซื้อมา6ตัวแต่มันไปคลอดตัวหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็น7ตัวเดี๋ยวพาไปดูมัน น่ารักน่าชังไป ดูคอกควายกันไปเลยครับมาเบิ่งควายของอ้ายครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ตรงนี้เราได้พัฒนาที่ดินนะครับให้เป็นคอกควายแล้ว ที่ประมาณเกือบไร่นะครับซื้อควายมาทั้งหมด6ตัวนะครับแต่ว่าตัวเมีย3ตัวท้องแล้วก็เพิ่งจะมีลูก ควายตัวนึงออกมาได้3วันตอนนี้เลยมี7ตัวนี่พ่อพันธุ์เขานะครับ รถมารวยเป็นควายเผือกตัวใหญ่ไซส์700โลเนี่ยสวยมากนะครับเผื่อใครอยากจะควายตัวเมียแถวนี้อยากให้มัน เราคิด พันธุ์ แต่ตัวนั้นจะขุนให้เป็นพ่อพันธุ์ เป็นควายเผือกเพราะว่ามันเป็นตัวที่สวยแล้วมันไม่มีกระเลยตัวอื่นยังพอมีกระแต่ว่าตัวนั้นคือแบบไม่มีเลยตัวนั้นจะตั้งชื่อว่าน้องวาสนา
ตัวไหนครับ
เพราะว่าต้องเล่าเรื่องก่อนว่าควาย6ตัวนี้ก่อนหน้านี้เป็นของคุณลุงท่านหนึ่งแกอายุ80กว่าแกเลี้ยงไม่ไหว แกก็เลยจะเอาไปขายลงฆ่าสัตว์นะครับแล้วก็มีพี่จี๊ดบ่อตกปลาป้าวนสงสารซื้อไว้พี่จี๊ดเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงไม่ไหวก็เลยไปไลฟ์ขายต่อ มีเจ้าของอีกคนหนึ่งก็ใจบุญ ไม่อยากจะเอาไปลงฆ่าสัตว์ชื่อเสียตูนโคตรรวยซื้อไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาฟาร์มแกน้ำท่วม ไม่ไหวก็เลยถามว่าพี่ภูมิจะเอาไหมถือว่าเป็นบุญวาสนาของพี่พี่ก็เลยรับมาดูแล เรากำลังทำ เป็นคอกควายแบบ
คราวก่อน
คอกกิจก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะปูพื้นทำแบบคอกแบบจริงจังเลย
มีความสุขนะพี่เนาะ
ความสุขมาก ดูดินอนอยู่กับพ่อตัวใหญ่มากนะแล้วเขาเชื่องมากนะครับเป็นควายที่แบบเราสามารถเดินไปเล่นกับเขาได้เลยไม่มีความดุร้ายไม่มีความ aggressive เลย มานี่ นอนนี่นี่ แต่ตัวเล็กนั่นน่ะเขาสวยแล้วก็เผือกแบบเผือกทั้งตัวดูจมูกเขาดิไม่มีกระเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแม้กระทั่งตรงผิวเขาก็ไม่มีกระเลยเหมือนกันตอนนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเผือกใหญ่หรือว่า70ล้านใช่ไหมเบอร์หนึ่งประเทศไทย70 ล้าน
ใช่ครับ 70 ล้านอ่ะ
8,000 ล้านครับคุณผู้ชมตั้งไว้ก่อนเผื่อใครอยากได้เพราะว่าพี่น้ำระพีพัฒน์เคยบอกแล้วว่าถ้าคุณลั่นวาจาออกมาเที่ยวไหร่คุณต้องยึดติดกับคำพูดของคุณแล้วพี่น้ำเคยบอกว่าตัวนี้จะขาย2ล้านแป๊บเดียวมีคนมาซื้อไปเลย
อือหือ
8,000 ล้านครับคุณผู้ชมไหนตัวไหนเอ่ยเรายิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ส่วนตัวนี้เพิ่งจะคลอดมาได้3วันเดี๋ยวเราไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อตัวแต่ละตัวว่าไงบ้างนะครับนี่แหละในอนาคตเราคงได้แบบพัฒนาสายพันธุ์ควายกันเดี๋ยวลองดูผลประกอบการเผื่อว่าเราเอาควายไปประกวดหรือใครมีความรู้ว่าต้องขุนเขายังไงเลี้ยงดูเขายังไงให้อาหารอะไรกินถึงจะตัวใหญ่แข็งแรงแนะนำมาได้นะครับเพราะว่าความฝันของพี่ก็คือดีเจภูมิเป็นเจ้าของควายที่ใหญ่สุดในประเทศไทย มาแล้วนะครับนี่ก็คือท่านประธานนะครับเป็นไงครับท่านประธานครับ
ท่านประธานโคตรมีความสุขเลยครับ บุญวาสนาจริงๆนำพาสิ่งที่ดีๆมาตลอดครับดีเจภูมิครับ
ขอบคุณครับพ่อฝากดูแลน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาพัฒนาสายพันธุ์ด้วยกันครับคุณพ่อ
ครับ ครับ
ฝากด้วยครับพี่วุฒิครับเราสามคนจะเป็นเจ้าของควายที่ใหญ่สุดในประเทศไทย
มองดูไปก็มีความสุข
มีความสุขครับปกติดูควายไม่ค่อยมีความสุขนะครับ
ครับ
ท่านประธานมีความสุขเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ยอากาศดีลมเย็นๆได้ที่กินเหล้าใหม่แล้ววันหลังมากินเหล้าดูควายอาบน้ำเล่น
ครับผม ครับผม